เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เราจะไปแปลงนาเลี้ยงง่าย กันด้วยสารถีคันนี้นะคะ นำโดยอาจารย์หมอเขียวค่ะ พี่ๆน้องๆจิตอาสาเราบนภูผาฟ้าน้ำพากันตีตั๋วขึ้นรถไถกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยค่ะ ไปกันเต็มคันรถเลยนะคะ ฮึกเหิมฮึกเหิมค่ะ แล้ว รถคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย รวมแล้วไปกันทั้งหมดกี่ท่านคะ ไปถามพี่ยุ้ยกันเลยค่ะ
4 15 16 16 คน 17 18 19 19 คนนั่นเนี่ย
บอกมาทำได้เอาบอกมานั่งได้
คะ อ๋อเอาเบาะมานั่งได้ เอาเบาะมานั่งได้ ของพวกเราไม่ค่อยเป็นไรไม่ค่อยสะเทือนอันนี้มันสะเทือนเยอะค่ะอาจารย์ข้างหลังนั่งสบาย ค่ะ อาจารย์เป็นห่วงพวกเราบอกว่าเอาเบาะมานั่งได้เราทำงานของพวกเราบอกว่ามันสะเทือนไม่เป็นอะไร
12 15 16 17 18 19 19 คน
โอ้ไม่น่าเชื่อ อาจารย์คะคันนี้19 คน ไม่น่าเชื่อไฟสูงขนาดนี้ โอ้20ก็ได้นะมาข้างนี้คนหนึ่งนะได้20นะ
ได้นางกล้วย ทางมันดีขึ้นนะ
อันนี้มันดีกว่าไฟแดดนะไฟแดดนั่งได้ไม่กี่คนเนาะ <laughs> ต้องเข็นด้วยอันนี้ไม่ต้องเข็นนั่งได้หลายคน ไปไหม ฮะจอดเหรอ อ๋อจอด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 
อีกชุดหนึ่งก็เป็นทีมไปปลูกต้นไม้นะแปลงไหนควรปลูกต้นไม้ก็ปลูก
ใครจะปลูกอะไรตรงไหนก็คิดเอานะมันยังมีหลายแปลงที่เราทำแล้วยังไม่ได้ปลูกก็มีก็ปลูกได้นะแต่ทีมยังไม่ปลูกต้นไม้ก็ไปปลูกต้นตรงไหนที่ควรปลูกก็ไปปลูก
ข้าวโพดอยากลงแปลงไหนก็ลงแซมไปได้เลยลงแซมไปได้จะลง 2-3 ต้นก็ห่างๆแซมไปได้ไม่เป็นไรหรอกอินทรีย์วัตถุมันเยอะอยู่ที่เราใส่ไป นะ เพื่อใครจะลงอะไรอะไรก็ไปลงนะจะลงอะไรอะไรบ้างก็หาจุดลงกันได้เลยอีกทีมหนึ่งก็ ทีม ไป ขนปุ๋ยนะเตรียม นาต้นกล้วยนะขูดใส่ ตาข่ายไว้แล้วก็พอเต็มเมื่อไหร่ก็แจ้งแล้วก็ค่อยไปลุมช่วยกันขนไปนะเหลือไม่มากเท่าไหร่แล้วล่ะที่จะขนไปใส่ นะ แล้วก็แบ่งเป็น3อ้าวแล้วใครจะไปทีมน้ำอ่ะทีมน้ำอาจารย์จะไปทีมน้ำนะ หาทีมปลูกมีไหมมีไหมที่ไหนทีมปลูก งั้นเป็นทีมปลูกก็ไปช่วยกัน
น้องเก๋ให้ส้ม
ทีมซ่อมข้าวก็ได้ก็เป็นทีมปลูกกันแหละ ซ่อมข้าวก็ซ่อมเลยก็เป็นทีมปลูกเหมือนกันนะซ่อมข้าวด้วยอ้าวปลูกซ่อมข้าวปลูกผักก็ว่าไปนะ ใครจะไปช่วยกันก็ไปช่วยไหนทีมไหนจะไป ขนอันนั้นอินทรีย์วัตถุเอาไปเตรียมอินทรีย์วัตถุนะอ้าวแยกกันไปใครจะไปตรงไหนก็เอาเลือกเอานะ พร้อมแล้วครับไปแยกย้าย แล้วใครจะไปทีมน้ำอ่ะ ทีมไปปลูกต้นไม้นะ อีกทีมหนึ่งก็ ทีม ไป ขนปุ๋ยนะ ชั้นนี้บนเห็นไหมชั้นนี้ล่างเนี่ยน้ำมันเซาะแรงมากเลยไหลมาปุ๊บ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 เซาะไปแล้วมันก็เก็บไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราก็คั่นตรงที่มันน้ำมันระดับมันต่างสรุปแล้ว ตรงไหนมันต่างระดับ ให้เราเอาดินมาคั่นไว้ ตรงไหนมันต่างระดับหรือตรงไหนที่มันเซาะแรงไหลแรงให้เอาดินมาคั่นไว้เป็นระยะระยะ คั่นไว้อย่างเงี้ยคั่นไว้เฉยๆนี่ก็ได้เป็นระยะระยะระยะไปแค่นี้เอง นะ แล้วถ้าตรงไหนมันเซาะแรงมากให้เอาดินใส่กระสอบหรือใส่ถุงพลาสติกหรือใส่นี่แหละอะไรเนี่ยนะอะไรที่น้ำมันเซาะไม่ได้นี่แหละนะ ถุงพลาสติกบ้างไวนิลบ้างอะไรบ้างเนี่ยตัวเนี้ยใส่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้ก็ถุงพลาสติกเหมือนกันเอาดินลงไปก่อนแล้วก็เอาดินใส่ไปในกระสอบ นะหรือว่าใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แปะไว้อย่างเงี้ยให้ระดับที่เราต้องการระดับไหนก็เอาแค่นั้นแล้วก็ปล่อยให้มันไหลผ่าน พอมันค่อยๆไหลผ่านอย่างเงี้ยมันจะไม่เซาะพังเห็นไหมเนี่ยแต่ถ้าเป็นดินเฉยๆบางทีมันเซาะพังตอนนี้เห็นไหมมันเริ่มพังแล้วนี่เห็นไหมเราจะเริ่มเห็นมันเริ่มพังแล้ว นะอย่างนั้นอ่ะตอนนั้นมันจะเริ่มพังแล้วตอนนั้นอ่ะดินเปล่าๆมันเริ่มพังแล้ว นะ ปิดตรงนั้นแต่มันไหลมานี่แรงมากเลยนะแล้วไหลลงนี่แรงลองเปิดสิลองเปิดก็ได้จะเห็นจะเปิดไหมหรือไม่เปิด ไม่ต้องเปิดก็ได้นะรู้อยู่เนาะ
เพราะว่าถุงมันขาดอาจารย์
เชื่อไหม
ถุงมันขาดอยู่
เชื่อค่ะ
เชื่อแล้วนะว่ามันจะแรงนะ เอาเชื่อแล้วก็แล้วไป
เมื่อกี้เห็นตอนมันไหลเร็วอยู่
มันแรงเร็ว
มันไหล
มันแรง
แรงเร็ว
เร็วเร็วเร็วเลยจะเลยให้เอาเนี่ยมาขวางพอขวางอย่างนี้อยู่แล้วระดับนี้ได้แล้วโอเคใช่ไหมแล้วเราก็ลดน้ำไว้ทีนี้เราก็ลดน้ำไว้เรื่อยๆถ้าเราลดน้ำไว้มันมีความชื้นที่อยู่ข้างๆแล้วเนี่ยมันจะไม่แห้งเร็วหรอก
ใช่
แต่ที่ผ่านมาคือเราไม่ได้ลดน้ำเลยตั้งแต่เราทำแปลงใหม่แล้วแต่น้ำแห้งอ่ะ น้ำแห้งแล้วเราก็ไม่ได้ขังน้ำไว้ คือสรุปแล้วก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีน้ำขังอย่างนี้ แล้วมันก็ไม่ได้ ลดน้ำไว้มันก็จะไม่ชุ่มแต่ถ้าเราลดน้ำไว้อย่างนี้เรามาลดน้ำไว้ให้ชุ่มไว้แล้วก็ขังน้ำไว้อย่างนี้ความชุ่มชื้นมันจะหล่อเลี้ยงกันไปทั่วมันจะไม่แห้งง่ายๆนะเพราะฉะนั้นนานๆเราค่อยได้มาลดทีหนึ่งไม่ได้มาลดบ่อยหรอกนานๆมาลดทีหนึ่งส่วนพืชที่เราปลูกไว้นี้มันย้ายตั้งกี่ทีแล้ว นะมันโอกาสรอดนี่น้อยมากนะ ก็ช่างเขาโอกาสรอดเขาน้อยมากจะมีบางต้นรอดไม่รอดก็ช่างเขาเราเอาพืชใหม่มาปลูกไม่ต้องไปหวังไอ้ที่ปลูกไปเนี่ยอาจารย์ไม่หวังเลยนะ
ICU
ไม่หวังเขาเลยแต่เขาจะรอดก็เป็นสิทธิของเขา
สุดแต่ใจของเธอ
เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล
สุดแต่ใจของเธอ
ครั้งที่สาม
ส่วนต้นของเขาแม้ครั้งที่สามย้ายต้องรู้กี่ทีนี่เพราะว่าเราดัดเราปรับแปลงใหม่ใช่ไหมเราย้ายต้องรู้กี่ทีก็ต้องเห็นใจเขานะ
กว่า3 ครั้งแล้ว
เห็นใจเขา
เข้าใจเขา
ตอนแรกบอกว่า
เขาเขาจะ
อาจารย์
เขา
วางผันก็ต้องเห็นใจเขาอาจารย์
อึดมากแล้ว
บอกพี่ง้อว่าแม่ครั้งที่สามไม่สิกินหยวกแล้วกันนะพี่
นะเราก็เอาข้าวโพดเอาอะไรมาหยอดได้เลยนะจะหยอดข้าวโพดจะลงผักบุ้งจะลงผักอะไรอะไรอะไรเราก็มาหยอดเลยจะลงกวางตุ้งลงอะไรก็จะเอาเม็ดมาหยอดก็ได้จะเอาอะไรมาลงก็ได้จะลงถั่วลงอะไรก็ลงไปแล้วแต่จะลงอะไรก็ค่อยมาพิจารณาถ้าได้ชุ่มหนึ่งครั้งแล้วก็มีน้ำขังอย่างนี้จะอยู่นานเลยทีนี้เพราะมันจะเป็น บรรยากาศที่มันร่มเย็นนะเป็นบรรยากาศที่มันร่มเย็นไปอย่างเงี้ย
ชุ่มชื้นชุ่มชื้น
มันจะเย็นมันจะชื้นชุ่มชื้นไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะงั้นมันจะไม่ยากเหมือนแรกๆที่เราดูแลแล้วล่ะ
สองวันนี้แดดมัน
นะ
ตอนนี้เชื่อแล้วว่า
แรงด้วยค่ะ
อะไร
น้ำดีค่ะอาจารย์เพราะว่า
แดดมันแรง
เชื่อ
เห็นข้าวมันโอ้โห
ใช่
มันเขียวมันแต่ที่ชาวบ้านเขา
แต่ที่เราปลูกมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ยังไงเนี่ยก็ปลูกมาก่อนแล้วเนาะแล้วมันก็อาจารย์ดูแล้วมัน เราปลูกแล้ว มันยังจะสังโครงสร้างยังได้ไม่ดีเราจะลำบาก นะเราก็ถือโอกาสเลยรื้อเปลี่ยนโครงสร้างก่อน
ถือว่า หรือว่าซ้อมปลูกค่ะอาจารย์ซ้อม
ถือว่าซ้อมปลูกกันแล้วกันต้นไหนรอดก็รอดต้น
ปลูก
2 วันรื้อวันครึ่งวันรื้อ2วันรื้อ
ไหนไม่รอดก็แล้วไป
ผักชีน้อยปั่นเกิดแล้วค่ะ
อาจารย์ค่ะ
อะไร
ที่บ้านวันก่อน
อ๋อเกิดแล้วเหรอเอาดีดี
อาจารย์
ขออาจารย์คะ
นะ
อาจารย์พูดสภาวธรรมได้ไหมคะ
ได้
ตอนที่เก็บไปปลูกไอ้อะไรนะไอ้ผักกาดไอ้แมวอะค่ะกับสับปะรดอะเนาะเสร็จแล้วอาจารย์มาถึงพอเช้ามาอาจารย์ก็ไปรื้อ <laughs> น้อยใจมากมาก
ผูกคอตายใต้ต้นผักชี
<laughs> ไม่ทุกแปลงไม่เป็นนะไปเป็นแปลงนั้นแหละอยู่ดีๆเอ๊ะทำไมเราต้องปกติไม่เป็นนะทำไมแปลงนี้รู้สึกไม่อยากเดินเข้าไปดูตอนอาจารย์ให้ นั่นแหละแล้วคนนี้ ไปอาจารย์ก็ไปเอาอินทรีย์วัตถุกับไอเนี่ยดินเหนียวอะค่ะก็เข้าใจอาจารย์เลยบอกว่าอาจารย์บอกถ้าไม่ช่วยมันอะมันจะตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราแบบว่าทำลวกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราคิดว่ามันดีอยู่แล้วอาจารย์ทำไมต้องไปรื้อมันเดี๋ยวเราก็จะทำค้างทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางแผนไปเยอะไงแล้ว <laughs> อาจารย์ไป รื้อภพรื้อชาติออกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กล้าเข้าไปใกล้เลย <laughs> ก็เลยขอขมาอาจารย์นะ แบบทำไมอาจารย์แกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้แกล้งจานเอาออก
ตอนนี้เข้าใจละไม่กิเลสแกคิด
ที่วันนั้นจะบอกเก๋แล้วแหละแต่ว่าให้
แต่ ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงพี่เจแล้วตอนเนี้ยเห็นอาจารย์เอาดินเหนียวกับไอ้นั่นคลุกกันนั่นแหละแล้วมันเหนียวมากแล้วเก๋ไปทำไงเก๋เลยรู้ว่าถ้า อาจารย์ไม่ทำอย่างเงี้ยคืออาจารย์หวังดีอ่ะอาจารย์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่กิเลสเรามันงี่เง่าโง่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จะไม่ได้กินนะจะไม่ได้กิน
มันก็เลยแบบว่าดีแล้วที่มาทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอขมาอาจารย์
เป็นไรเข้าใจแล้วเนาะว่าแบบที่ทำมันไม่ได้กินนะ
ไม่ได้กินแล้ว
ถ้ามันจะได้กินอาจารย์จะไปลื้อทำไมล่ะ
จานรู้ว่าไม่ได้กิน
อาจารย์ดูแล้วมันยังไม่ได้กิน <laughs> ดินมันเหนียวมากดินเหนียวมาก
ใช่ใช่
วันนั้นนะ
ลากเข้าไปไม่ได้สองน้ำมันท่วม
ใช่วันนั้นอยู่
แฉะไปหมดเลยข้างล่างอ่ะน้ำเต็มแฉะไปหมดมันทั้งแฉะทั้งท่วม
พี่จะบอกเก๋แล้วตอนจานออกเอ๊ะเก๋รู้เอง
เพราะฉะนั้น
ให้รู้เอง
แค่ต่อให้ดินดีนะแล้วน้ำท่วมก็ไม่ได้กิน
ค่ะ
ต้องยกให้สูงขึ้น
อืม
แต่ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงข้างล่างแต่ต้องยกให้สูงขึ้นแต่นี่มันไปขังอยู่ใต้น้ำเลยเน่าอยู่
เก็บรองเท้าหน่อยเอาบน
อืม
แล้ว
บน
ค่ะ
คือต่อให้ดินดีก็เน่าอยู่แล้วทีนี้มันสองแรงบวกหนึ่งน้ำขังแล้วก็เน่า
เอาบน เก็บรองเท้าหน่อย
อืม
สอง
เก็บรองเท้าให้หน่อย
นา ปุ๋ยก็ไม่มี
อืม
ปุ๋ยกับ ดินเหนียวอ่ะมันอินทรีย์วัตถุกับดินเหนียวมันจะต้องมากพอที่จะเข้ากันได้
อืม
มันถึงจะได้กินไง
อืม
เพราะฉะนั้นต้องไปชงให้มันดีแล้วก็ยกให้มันสูงยกให้มันสูงไม่ให้น้ำท่วมแต่ต้องให้น้ำหล่อเลี้ยงข้างล่าง
อืม อืม
แต่ด้านหน้าขังน้ำก็ขังอยู่ข้างล่างพอน้ำขังมากๆก็เน่าตาย
ค่ะ อืม
นะก็เน่าตายอีกปุ๋ยก็ไม่ได้อีกพอน้ำแห้งก็ตายอีก
อืม
คือตายหมดนะ ไปดูแล้วก็ตายอย่างเดียวอ่ะอาจารย์ก็ว่าโอ๊ยตายตายตายแบบนี้มันไม่รอดหรอกมันได้กินหรอก ก็เลยไปแก้ไข
อืม
ตายอย่างเขียด
ตายอย่างเขียน
แต่ก็เห็นนะว่าคืนเดียวมันออกใบได้
ตายอย่างเดียว แต่ก็เอาเถอะคนเราก็เริ่มเข้าใจแล้วก็ดีแล้ว
อืม
เอาไว้ข้างบน
คืนเดียวออกใบ
เริ่มเข้าใจแล้วก็ดีแล้วมันยากอาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าคนไม่เคยทำหรือว่าไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีญาณรู้ความสมดุลเนี่ย ไม่รู้ความสมดุลของน้ำของปุ๋ยของดินของอากาศอะไรอะไรเนี่ยนะองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันก็จะยาก
ไม่ได้กิน
นะถ้าไม่รู้ความสมดุลทั้งหมดนะมันจะยากเพราะมันไม่ใช่บล็อกตายตัวนะจริงๆที่เกษตรกรก็ไม่ประสบความสำเร็จในโลกเพราะว่าเขาใช้บล็อกเดียว
อืม
ตายตัวไปเลยบล็อกเดียวของเขาเลยนะเขา
อืม
พอไม่ได้ผลเขาก็เลิกเขาก็ท้อ แล้วก็ไปหาปุ๋ยเคมีอะไร ใช้ไปดินก็เสียไปอีก ยาฆ่าแมลงอะไรก็ทำไปก็เสียไปอีกเสียสุดๆก็เลิก เพราะมันก็ไม่ได้สมดุลอยู่ดีสุดท้ายเขาก็เลิกทำเพราะมันไม่ไหว มันเลิกทำเพราะมันไม่สำเร็จแต่ถ้าเราใช้ปัญญาปรับสมดุลดูสมดุลแล้วก็ปรับสมดุลไปเรื่อยๆดูว่ามันจะเป็นยังไงยังไงเก็บรายละเอียดไปแล้วค่อยๆทำไปปรับไปเก็บรายละเอียดไปของความสมดุลของดินของอินทรีย์วัตถุของแสงของความร้อนความเย็นอะไรทั้งหมดอะร้อนเย็นดินน้ำลมไฟต่างๆมันจะต้องสมดุลทั้งหมด ก็ค่อยๆดูรายละเอียดแล้วก็จัดรายละเอียดถ้าเราได้รายละเอียดของความสมดุลแล้ว กับพืชแล้วไปได้ มันต้องสมดุลกันทั้งหมด มันต้องดูความสมดุลกันไป ค่อยๆเรียนไปมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก คนส่วนใหญ่ก็หนึ่งทำตามที่เรียนมานั่นแหละเรียนมาแค่ไหนก็ทำแค่นั้นแหละ เห็นมาเรียนมาแค่ไหนเขาก็ทำเท่านั้นแหละ เขาจะคิดอย่างอื่นไม่ออกจากกว่านั้นหรอก อันที่สองถ้าเขายิ่งคนทั่วไปเขาไม่ได้ลดกิเลสนะไม่ได้ทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้อยู่กับหมู่มิตรดีไม่ได้อยู่กับพระโพธิสัตว์เขาก็ยิ่งคิดอะไรไม่ออกเลยมันก็ เขาคิดไม่ออกหรอกเขาจะได้เท่าที่เขาได้นั่นแหละเขาจะคิดอะไรกว่านั้นไม่ออกนึกออกก็ได้นิดหน่อยๆมากบ้างน้อยบ้างแต่มันจะต่อให้เขาคิดอะไรออกแล้วมันได้ผลนะ เขาจะไปยึดตายตัวแล้วมันต้องได้ผลตลอดไม่แน่หรอกเหตุการณ์เปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน แต่ทีนี้พอเหตุการณ์เปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนไม่เป็นเพราะเขาไม่รู้กลไกของความสมดุล แต่ถ้าเขารู้สมดุลร้อนเย็นดินน้ำลมไฟต่างๆเขาก็จะไปได้ นะเอาค่อยๆเรียนรู้ไปอันนี้ทำไปปรับไปเรียนรู้ไปแล้วเราจะรู้ไปเรื่อยๆ อาจารย์ว่ามันได้รูปรอยแล้วตอนนี้ได้รูปได้รอยแล้ว นี่ขนาดนะเห็นว่า อาทิผาที่เป็นบรรพชนเนี่ยท่านยังพูดเลยว่าแปลงนี้นี่จะเป็นแปลงมหัศจรรย์ ท่านตั้งชื่อนะแปลงมหัศจรรย์ท่านว่าอ้าวทำไมถึงมหัศจรรย์ล่ะว่างั้นนะ ก็ท่านก็บอกมหัศจรรย์เพราะว่าปกติมันปลูกไม่ได้กิน แต่มันจะได้กินท่านว่างั้นนะ ท่านบอกว่าไม่ได้กินเนี่ยมันจะได้กินนะเนี่ยท่านว่างั้นมันจะงามพืชมันจะงามมันจะได้กินท่านว่างั้นนะ
แล้วมาเขาทิ้งแล้วนี่แปลง
เขาทิ้งแล้วแปลงนี้ไม่มีใครมาสนใจแล้ว แปลงนี้ไม่มีใครสนใจเขาทิ้งคนที่อยู่เขาก็ไม่สนใจมันปลูกไม่ค่อยได้กินท่านว่างั้นนะ แต่ท่านก็บอกว่าประหลาดอาจารย์มกจะปลูกข้าวงาม
ก็ดินมันรัด
ท่านว่างั้นครูบาปลูกข้าวงาม
การดิน
ครูบาเขียว
ครูบาหมอเขียว
ครูบา
ครูบาหมอเขียวปลูกข้าวงามเอ๊ะงามได้ไงเนี่ยข้าวงามใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อเลยอาจารย์
ท่านก็ประหลาดใจ เนี่ยอาจารย์ว่าคนเรายอมจากของจริงนี่แหละ
คือเขียว
มันคือเขาหว่านปุ๋ย ไนโตรเจนเลยนะ
ยังกระหวานปุ๋ยเคมีแล้วเนี่ยยังกระหวานปุ๋ยเคมีแล้วเนี่ยดูสิ
แค
ข้าว่งามใช่ไหม
ไม่กี่วันเองตอนลงมาเมื่อ2-3 วันก่อนยังไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้น
เนี่ยเขียวไปเลยเนี่ยเขียวปึ๊ดเลยงามเลยเนี่ย
ไปมียาหม่อง คันหมดแล้ว
มันหวานปุ๋ยเคมีแล้วเนี่ยเนี่ยดูสิงามใช่ไหม
ได้มาจากดินตะกอน
ข้าวงาม
ดินตะกอนน้ำ
มันเริ่มสูงขึ้นเยอะนะ
ตอนหวานเหมือนกัน
ดิน
ตอนเอาแหนมาหวานใส่
ป่าด้วย
มีแหนแดง
เอาแหนมาหวานใส่แหนแดงแต่ว่ามันยังไม่โตหรอกมันไม่แพร่
แหนแดง
ความลับมันมีสองอย่าง
แดงมันช่วย
หนึ่ง ตอนที่เขาทำเนี่ยเขาแต่งแปลงเนี่ยเขาเอาอินทรีย์วัตถุใส่ข้างล่างอัดไว้พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยใส่บาวเขาใส่ไว้อยู่ตอนแบ็คโฮแต่งพื้นที่เนี่ยเขาเอาอินทรีย์วัตถุใส่ไว้ นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็น้ำจากป่าเนี่ยน้ำจากภูเขานะเขามีปุ๋ยอยู่แล้ว สองแรงบวกนี่เท่านั้นแหละแล้วก็เราก็เริ่มกักน้ำแล้วทีนี้เริ่มกักน้ำได้ที่แล้วทีนี้ก็ มันก็ท่วมหญ้าตายไงน้ำก็ท่วมหญ้าตายด้วยมันก็งามเท่านั้นเองสองอย่างนี่แหละนะตอนนี้ก็งามเลยทีนี้พุ่งลึกๆๆๆท่านนึงบอกว่าอุ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าครูบานะ <laughs> ครูบาหมอเขียวได้ปลูกได้ไงนะงามได้ไงคือเขาปลูกกันมาแล้วไม่ค่อยงามที่นี่เนี่ยเขาเลิกอาจารย์มาเห็นแล้วไม่มีใครสนใจจะทำเลยแปลงเนี้ยอาจารย์เห็นแล้วแล้วเขาก็พูดด้วยหน้าฝนเนี่ยมันจะ เนี่ยน้ำมันจะไหลมาจากภูเขาแล้วมันจะเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่เปียกน้ำน่ะ
เฉอะแฉะ
พื้นที่เฉอะแฉะชุ่มน้ำไปหมดนะมันชุ่มน้ำฉ่ำน้ำ
มันเริ่มอาจารย์มันเริ่ม
มันหึ่มมันหึ่มภาษาอีสานมันหึ่ม
เริ่ม
มันชุ่มน้ำมันฉ่ำน้ำไปหมดมันฉ่ำมันชุ่มไปหมดแล้วมัน
เฉอะแฉะ
เฉอะแฉะแล้วมันจะปลูกอะไรไม่ได้พวกเนี้ย
มาตินยังรู้จักเลยมันหึม
ลักษณะดินแบบนี้นี่ไม่มีใครไปเข้าไปปลูกอะไรหรอกเพราะปลูกไม่ได้กิน
ไม่ได้
คือมันจะไม่ได้กินนะมันไม่สมดุลแบบนี้มันจะเย็นเกิน เป็นลักษณะของดินที่เย็นเกินตอน หน้าฝน เสร็จแล้วพอหมดฝนนะ จะเป็นร้อนเกินแห้งเลยทีนี้ พอหมดฝนเนี่ยเขาจะแข็งเลยทีนี้แข็งโป๊กเลยเหมือนที่เราเห็นเนี่ยวันสองวันเท่านั้นเองไม่มีน้ำดินแข็งโป๊กเลยกลายเป็นแข็งเพราะเขาเป็นดินเหนียวปนดินทราย ทีนี้เขาเป็นดินเหนียวปนดินทรายเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหโหดทั้งคู่ดินเหนียวอย่างเดียวก็โหดแล้วนะ
สถานดินเหนียว
ดินทรายอย่างเดียวก็โหดแล้วนะอันนี้ทั้งเหนียวทั้งทรายทีนี้
ส่วนสองดินทรายแต่นี่เหนียวกับทราย
โหดบวกโหด ตรงนี้คือดินโหดบวกโหดไม่มีทางได้กินหรอก
สาม แผ่นดิน สามแผ่นดิน
สองแรงบวก คือ พอชุ่มเนี่ยก็จะเปียกไปหมดเหมือนกับดินเหนียวที่เปียกๆอ่ะเปียกๆมันเหนียวด้วยนะ โอ้โหเราจะกินได้มันจะไปได้ไงนะ อย่างเงี้ยตรงจุดเก็บน้ำไม่ได้ก็เก็บไม่ได้แล้วน้ำมันไปง่ายกว่าดินเหนียวอย่างเดียวด้วยนะเพราะมันปนทราย คือมัน ไปง่ายน้ำฉ่ำได้ง่ายนะ ส่วนดินเหนียวปนทรายเนี่ยเป็นดินที่ยากที่สุดในการปลูกพืช ไม่มีใครปลูกได้หรอกมันยากถ้าไม่มีความรู้ดินเหนียวปนทราย ยากที่สุดในโลกแล้ว
มัน
เป็นจุดที่ยากที่สุดจึงไม่มีใครที่เขาจะสนใจทำตรงนี้เขาไปทำจุดอื่นใช่ไหมที่มันเป็นดินร่วนสังเกตนะตรงไหนเป็นดินร่วนเขาก็ไปทำปลูกงามใช่นะ
ไม่มีใครพิชิตได้
ไม่มีใครพิชิตได้เดี๋ยวอาจารย์มาเห็นแล้วก็โอ้ทำไมไม่มีใครทำเนาะ เห็นเขาทำเป็นแปลงใหญ่ออกมาก็โอ้โห ดูแล้วมันก็เป็นสภาพที่ว่าเนี่ย พอฝนตกก็เหนียวปนทรายโอ้โหเละไปหมดเหนียว
ยอมแพ้เลย
ไปไม่รอดแล้วดินน้ำก็ท่วมไปหมดน้ำเอ่อไปหมดเลยชุ่มแล้วก็ชื้น มันชุ่มมันชื้นเกินไป แฉะ ชื้นแฉะเขาเรียกว่าน้ำชื้นแฉะน้ำหึ่มน้ำหึ่มเนี่ย
น้ำ
น้ำหึ่มกับน้ำชื้นแฉะมันชื้นแฉะไปหมดเลยมันทั้งชื้นทั้งแฉะ ปลูกพืชไม่ได้ น้ำแบบนี้ปลูกพืชไม่ได้
น้ำชื้นแฉะหรือดินชื้นแฉะ
แล้วก็พอถึง
ดิน ดินชื้นแฉะหรือน้ำชื้น
ในหน้าฝนนะพอหมดหน้าฝนไปแข็งโป๊กเลยทีนี้อย่างกับอิฐเลยทีนี้ อย่างกับอิฐอย่างกับหินเลยน้ำก็ไม่มีแข็งโป๊กเลยแล้วพืชจะอยู่ยังไงไม่มีพืชตัวไหนอยู่ได้ ทีนี้พวกเราก็มาแก้โดยหนึ่งใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปมันก็จะกลายเป็นดินร่วน วิธีทำให้ดินเป็นดินร่วนทุกอย่างจะเป็นดินร่วนปลูกพืชได้หมดถ้าใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไป อินทรีย์วัตถุสดแห้งใส่เข้าไปอันที่สองเราจัดการน้ำ อาจารย์รู้ว่าเราจัดการน้ำอย่างไรต้อง ขุดทำเป็นนาแปลงเล็กนี่ก็คือบาลายหรือว่าสระนั่นแหละ บาลายเปิด อาจารย์ต้องรู้ว่าต้องทำบาลายเปิดหรือทำสระเล็กเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเราขุดลงไปให้ลึกพอสมควรประมาณ 1-3 ฟุตก็ได้ นะเราขุดเนี่ยกว้างยาวประมาณ 3-4 เมตร 2-4 เมตรเนี่ยกว้างยาวลึกประมาณ 1-3 ฟุตก็แล้วแต่เนี่ย ขุดแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันมีช่องว่างไงน้ำที่มันค้างๆเนี่ยแล้วขุดห่างกันก็แต่ละแปลงแต่ละแปลงก็ห่างกันประมาณ3-4 เมตรเนี่ยประมาณ3 เมตรบวกลบเนี่ย แต่ละแปลงแต่ละแปลงมันทำให้น้ำที่อยู่ในพื้นที่ที่มันสูงเนี่ยวิ่งไปตรงแปลงนา น้ำที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่นที่แปลงผักเรานี่มันจะวิ่งไปที่แปลงนา พอวิ่งไปที่แปลงนาทำให้ดินตรงนี้แห้ง ดินตรงนี้มันจะแห้งเพราะฉะนั้นดินตรงแห้งเนี่ยมันจะปลูกพืชได้ตลอดแล้วทีนี้มันแห้งที่มันจะน้ำมันก็จะไม่เฉอะแฉะแล้ว น้ำไม่ชื้นแฉะแล้ว มันก็จะลดความชื้นแฉะลงไปเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็จะปลูกพืชได้ตลอดส่วนในบริเวณ นาข้าวเขาไม่มีปัญหาถ้าเราใส่อินทรีย์วัตถุไปเขานาข้าวเขาต้องการน้ำอยู่แล้วข้าวต้องการน้ำอยู่แล้วเราใส่อินทรีย์วัตถุลงไปเท่านั้นเราก็ปลูกข้าวได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะได้น้ำไปรวมในที่ที่เราต้องการ แล้วก็ได้น้ำออกจากที่ที่เราไม่ต้องการน้ำ วิธีเป็นวิธีระบายน้ำออกจากที่ที่เราไม่ต้องการน้ำ
วิธีรีดน้ำ
แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่เราต้องการน้ำ
วิธีรีดน้ำ
แต่วิธีรีดน้ำนี่คือจุดที่เราประสบความสำเร็จก็คือตรงนี้
รีดน้ำ
เราจัดการน้ำได้แล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุได้ อย่างนี้เป็นต้นนะก็จบ ทีนี้พอไอ้จุดที่เรารีดน้ำออกไปแล้วเนี่ยเราก็มาควบคุมน้ำอีกทีว่าเราต้องการน้ำเข้ามาเท่าไหร่โดยวิธีที่อาจารย์พาทำนี่แหละ นะก็ปล่อยน้ำจากที่สูงมาสู่ที่ต่ำ แล้วปล่อยมาแล้วมันขังไว้อย่างนี้เอ้าแล้วขังไว้อย่างนี้พืชเราก็ตายไปดีสิแรกๆเห็นไหมอาจารย์ทำราบไปหมดเลยราบเรียบไปหมดเลยน้ำขังตายเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้วันนี้ยกล่องขึ้นดีกว่า ปล่อยน้ำเข้ามาแต่เราก็ใช้วิธียกล่องขึ้น ใช่ไหมพอเรายกล่องขึ้นเนี่ยพืชเราจะอยู่ได้อย่างนี้เป็นต้นก็ใช้วิธียกล่องขึ้นเนี่ยเราก็ยกล่องขึ้นใช่นี้ก็ปล่อยน้ำมาขังอย่างนี้แล้วก็ยกล่องขึ้นไป ทีนี้ ใช่มันคิดออกเป็น step step ไปอาจารย์เจอปัญหาปุ๊บอาจารย์ก็จะคิดว่าจะแก้ยังไงไง แต่ถ้าเราจะยกล่องอย่างเดียวโดยไม่ปล่อยน้ำเข้ามาพืชเราก็ตายไม่มีน้ำลด เราจะปล่อยน้ำเข้ามาโดยไม่ยกล่องพืชเราก็ตายอีกเพราะว่าน้ำท่วมตาย
อืม
<laughs> เราก็ต้องยกล่องขึ้นไปอย่างเงี้ยยกล่องแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุขึ้นไปนี่
อืม
แล้วพืชเราจะไม่ตาย เนี่ยก็ เราก็จะดูไปเป็น step step อ่ะ
อืม
อาจารย์ดูไปว่ามันมีปัญหาอะไร ก็แก้ตามที่ปัญหามันเกิดนะ
อืม
ปัญหามันเกิดอย่างนี้จะทำยังไงถ้าเราก็มีประสบการณ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอาจารย์อย่างสวนเก้าใช่ไหมอาจารย์ก็พาสวนสองอาจารย์ก็ทำเป็น barriculture ยิ่งมาสวนเก้านี่พาทำปลูกทำ barriculture นี่นะเนี่ยทำยกล่องใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเนี่ยเอาดินคลุกอินทรีย์วัตถุยกล่องขึ้นมาสูงๆมีหินแทรกก็แทรกไป ประยุกต์โอ้โห แล้วก็ปลูกพอฝนตกลงมาน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมสระเลยเสร็จแล้วเป็นไงแต่มันก็ไม่ท่วมแปลงที่เรายกขึ้นสูง
อืม
น้ำเลย เราก็ชาร์จไว้ใต้ดินเต็มที่แล้วถึงกระนั้นแต่มันก็ไม่ท่วมแปลงของเราปรากฏว่าแปลงที่เราปลูกเนี่ยก็ยังได้กินเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้ก็ยังงามอยู่เลย นะนี่คือโอ้ได้พืชพันธุ์ธัญญาหารตอนนี้งามแล้วอาจารย์ก็ใช้หลักการเดียวกันนี่แหละ
กลายเป็นภูเขาน้อยมาอยู่ในนา
ใช่ภูเขาน้อยในนาอันนั้นภูเขาน้อยในสระไง
อืม
อันนั้นภูเขาน้อยในสระอันนี้ภูเขาน้อยในนา
ภูเขาน้อยในนา
มันก็หลักการเดียวกันนั่นแหละเราย่อส่วน ทีนี้พอย่อส่วนมาอย่างนี้แล้วเป็นไงทีนี้ย่อส่วนมาอย่างนี้ก็ยังเจอว่าน้ำมันไหลแรงมันเซาะมันอะไรมันไม่เก็บน้ำเราก็มาดูรายละเอียดอีกทีอ๋อหลักการชะลอน้ำเนี่ยอย่าให้มันไหลแรงๆพุ่งไปเยอะๆ เราดักดักดักไว้มันเพิ่งกำลังจะเริ่มวิ่งอ๋อดักไว้จึ๊ก สกัดไว้อีกกำลังจะเริ่มวิ่ง ดักไว้อีกจึ๊กอยู่เลยทีนี้ กำลังเริ่มวิ่งเริ่มวิ่งไปเราก็ดักไว้ดักไว้ดักไว้มันเลยวิ่ง
สกัดจุดไว้
ไม่ออก สกัดจุดไว้มันก็จะช้า
เหมือนตอนทำนาแล้ว
มวลน้ำมันจะช้าวิธี
เริ่มสกัดแล้วนะ
ใช้หลักการของการชะลอน้ำมันจะรอมวลน้ำ ก็ใช้หลักการชะลอมวลน้ำชะลอไว้ดักไว้ดักไว้ แล้วพอมันไหลข้ามไปไงมันไหลข้ามมันเซาะ มันเซาะทำไงก็ใช้หลักการก็ไม่ให้มันเซาะ นะเราก็เอาพลาสติกมาคลุมอะไรเงี้ยนะแล้วก็สอบมาคลุมมาพลาสติกมาคลุมมันก็จะแก้กันไปเป็น step step ไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมาตอนนี้ จากวันนี้ไปก็เป็นการเก็บรายละเอียดแล้วทีนี้เพราะโครงสร้างใหญ่เราได้แล้วเราก็เก็บรายละเอียดไปเราต้องการน้ำสูงต่ำแค่ไหนอย่างไรก็เก็บรายละเอียดได้ นะ เอาละก็เลคเชอร์กันประมาณนี้เรียนประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน อ้าวนะพอไม่พอ พอไม่พอ พอไม่พอ รวมพลังพวท
พลังพวท
รวมพลังพวท
พลังพวท
รวมพลังพวท
พลังพวท
คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีมีผาสุขเย้ สาธุ สาธุ ไปไป